พีพซ์หาทำวันนี้เราจะเดินทางไปที่ Pattaya ซึ่ง Pattaya ในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันมีงานเที่ยวเยอะแยะมากมาย แต่กับงานนี้ที่พลาดไม่ได้เพราะเป็นหนึ่งเดียวในเอเชีย ที่นำงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาจัดกับ Rolling Loud Thailand สองพันยี่สิบสาม เป็นครั้งแรกในเอเชียที่จะมีทัพศิลปินระดับโลกอย่าง Cardi B Chris Brown Travis Scott และศิลปินฮิปฮอปอีกมากมาย ซึ่งบรรยากาศในงานเนี่ยคนก็เยอะแยะมากมาย มีกิจกรรมให้ทำเพียบทั้งร้านสักและมีactivity ต่างๆ มากมาย สไตล์คนฮิปฮอปแต่งานนี้มันจะเจ๋งยังไง เราไปฟังจากปากของศิลปินกันเลย
หนูตื่นเต้นมาก เมื่อวานหนูก็มาดูแล้วก็มาเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้สนุกเลยโว้ยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกแบบโอ้ของหนูจะสนุกเท่าเขาได้ไหมนะเราทุกคนจะสนุกกับหนูไหมอะไรเงี้ย
มันมันเหลือเชื่อมากครับ บ้านเราฮิปฮอปตอนนี้ก็กำลังเดือดมาก ๆ เลย ก็ศิลปินระดับโลกทุก ๆ คนฮอตที่สุด legend ที่สุดของฮิปฮอปมารวมตัวที่ Pattaya เมืองไทยขอบคุณที่มันเกิดขึ้นนะครับ
จากตอนที่เราเพิ่งเริ่มจนถึงวันนี้ครับ เราผลักดันฮิปฮอปให้มาถึง on a world stage so very proud ครับ ภูมิใจมากครับ
ครั้งแรกที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าการท่องเที่ยวไทยก็จะดีขึ้นอีกคนก็จะมากันเยอะๆนะครับ
อยากให้ทุกคนมาถ้าปีนี้พลาดก็ปีหน้าต้องห้ามพลาดเด็ดขาด
ซึ่งความเจ๋งของงานนี้ รวมศิลปินชื่อดังระดับโลกมาระเบิดความมันให้กับสาวกฮิปฮอปตลอดทั้ง สาม วัน บน สอง เวทีหลักทั้ง โอ เค เอ็กซ์ Stage อาทิ Chris Brown Travis Scott Lil Uzi Vert Jesse Titanium Jay Park Your Boy ที เจ ยังโอม และอีกเวทีก็คือ Levi Stage Wonder Flame ทู พี Southside Tana Blue Face Wanda และศิลปินอื่นๆอีกมากมาย แต่งานนี้มันจะเจ๋งขนาดไหน ต้องให้สอง founder มาเล่าให้กับเราฟัง
It's the power of music, great music and a, a great organization, a great brand. We're, we're blessed to have the great brand Rolling Loud that people worldwide now associate with the best hip hop music, whether it's from Thailand.
และติดตามกันต่อไปนะครับว่า Rolling Loud Thailand จะกลับมาจัดอีกเมื่อไหร่ในปีหน้า ติดตามกันให้ดีกับงานฮิปฮอประดับโลกขนาดนี้ Hey yo!